เรียกว่ากินไก่โดยที่ไม่มีอะไรกัน้นกินแต่บ,บิงแซบส่วนาวาน,นี่แกงเขียวหวานออะไรอันในข้างในอะไระมันเป็นอย่าบอกเลยเป็นพวกแบบบิงแซบกับไก่ขยทเนี่ยแหละรายการหมิ่นหมิ่นปิง <S <S> <S กินข้าวเมื่อก่อนมันแบบไอ้ตรงแกงเขียวหวานอะ สมัยโรงเรียนกูมอไปมีขายได้ไหมแต่เหมือนเขาหยุดขายไปช่วงหนึ่งเนาะแล้วช่วงนี้กลับมาขายใหม่ม,มีน้าโรงเรียนเมึองอะนะอืมทำไม,ไไมเงี้ยวัเดีครับพี่ภูพี่ภูมสนใจขายของให้ผมไหมครับราคาครึ่งครึ่งลดทสิเปอร์ซ็น ช่วงกินไม่คนไม่แบ่งครับรอเล่นครับผมเลยห้าส <aesthetic> <K ips y> ิบเปอร์เ <GO> ซ <av uther> ็นต์นะเพื่อนสนใจเปล่า คนกินข้าวอย่างชีวิตดูมีความสุขเหรอเพื่อนมีความสุขมากครับชีวิตแฮปปี้โว้ยไม่แฮปปีล้ละ <laughs> อร่อยไหมอร่อยครับเซฟประคนชอบแบบซอสมะเขือเทศมากๆของมากๆแบบใส่ได้ทุกเมนูอ่ะก๋วยเตี๋ยวเอ้ามึงโกหก เกือบพุ่งเลยูโอ้คิดถึงหมอปลายเลยกินอะไรเงี้ยมอปลายหมอปลายกับอาหารโรงเรียนกินแต่กคร่เตี๋ยววะ อยากมาซอสอมะเขือเทศขอครับคือ,อ,อหมาซอสอมะเขือเทศให้ไม่แบ่งครับไม่แบ่งไม่ได้ครับต้องใส่เครื่องนั้นป่ะอไอ้ที่มันเขาเรียกว่าเครื่องอะไรวะอะไ,วะไอ้ที่มันทำเสียงแล้วมันจะแบบ สมมติเวาก,กินอนะ่ะมันจะต้องอรูปกรอบนะหูฟังเองไอ้ที่มันเป็นเครื่องแบบเล็กๆอ่ะเออมันหูฟังก็มีหูฟังก็ทําได้กออออ็แต่ต้องเป็นหูฟังสายอะ่ะที่มันแบบดีๆอ,อ,อ่ะหอมแล้วครับหอมแล้วครับพวงนี้หอมก็ก็ไม่ได้หอมมากมีน้ำปล่าไหม น้ำเปล่าหข้างเลยป้าบอกว่าถ้าเซฟอ่านคอมเมนต์จะโอนเงินให้คนขักค่ากับค่าตัดต่อได้ปะะ่ะอะไรนะักกับค่าตัดต่อไม่ไม่ใช่ต้า ท่าท่าไ <c oughs> ด้ฮึ่ึฮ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 ึน,นึฮึฮ้วึฮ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 ึ ทำไงได้ซอสมันแบบนึกว่าพวกไข่ดาวไข่เจียวอย่างเงี้ยกินกับมะเขืออร่อยมากมกินกับซีอิ๊วอะอะไรไข่าดาวใส่ซีอิ๊วกับใส่ซอสมะเขือเทศทุกคนลองเอาไปนะแบบใส่ซีอิ๊วอ่ะแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศราดไปเค็ไมไดปหรอไม่ใส่ซีอิว๊วน้อยอ่ะใส่ซอสมะเขือเทศก็ไม่ต้องใส่ซอสเมื่อเขื่อนเทศเลย มันจะอร่อยอย่ะไอร่อยต้องใส่ถ้าตาครับตอนนี้คือกินเลยที่ไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรหยุดหยุดยัง้งเราได้จะไป,ปลี่ยนะันแล้วเนี่ยอะไรนะอร่อยอ๋อใช่ใช่ใช่อร่อย เดีย๋ยวนะคอมเมนต์มีแต่อิโมจิสวัสด,ดีครับนี่ครับเป็นแบตท,ทีเรียนในบ้าน CF ไก่ในมือเริ่มต้นประมูลที่5บาทแล้วยี่บาทดีมันชิน้นละย2่บสองบาทบาะ<อ>าจะบอกว่าอะไรวะจำไม่ได้นี่ครับ3ชิ้น40บมั้ง ไม่รู้จำไม่ได้แต่อร่อยวิ่งแซ่บต้องคนแน่แบบคนแนโนเบลอ่ะอเน,นเบลว่าไงอเออโคตรโหดเฮ้ยตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทครับห้าสิบตอนนี้ไม่ทานแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทไม่ตายไม่ได้กูขเขากอมไม่ได้ พักก่อนอเนี่ยเอ้ยใจเย็นนะมันจะมีอันที่แบบเรื่องผ่ันพยายามเยอนนี่โอ้โหตอนนี้อยู่ที่สามพันบาทนะครับสามพันมีใครให้มากกว่านี้ไหยครับ <c oughs> อืมีครับกระดูก <c oughs> เป็นคนหรือเปล่า ตอนนี้ห้าพันแล้วครับห้าพันอ้าวห้าพันจูนเม้นก่อนนะครับตามด้วยไวเปอร์นะครับโอ้โหใครเนี่ยครับศูนย์กี่ตัวเนี่ยโอ้ห้าพันปูนแล้วนะสี่หมื่นครับสี่หมื่นครับหนึ่งล้านหนึ่งล้านแล้วโอ้หนึ่งล้านไปแล้วครับหนึ่งล้านปิดไปในสามสองหนึ่งอ่า ก่ไก่ชิ้นนี้นะครับใครได้นะครับใครได้หนึ่งล้านอ่ายี่หนึ่งล้านหนึ่งล้านสักขอเลยพีบีพีบีบีได้กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยเฮ้ยมียี่ิบสองล้านยี่ิบสองล้านผมไม่ทันแล้วครับช้าไปหน่อยครับเดี๋ยวเราจะปักหมุดคนที่หนึ่งล้านอ่ะได้หนึ่งล้านเออปักหมุดไว้นี่นี่คือตามหาตัวฝากตามหาคนนี้ด้วยครับปะโอนมาด้วยนะคใช่ครับถ้าไม่โอนแจ้งตำรวจด้วยเลยครับผมจะเก็บไก่ไว้ก่อน นี่เราสามารถแจ้งตำรวจหลือได้ไหมถ้าไม่โอนแจ้งแล้วครับเดี๋ยวประมูลอย่างอื่นนะครับอ่ช้อนที่ใช้แล้วครับอย่างถังรอนย่างที่ใช้กูเชฟกุูกไข่เหรอครับได้เย็นเอาไปทำไมก็ลูกไก่นะ อันนี้หะอันนี้แหะอันนี้แหละมันจะมีช็อตที่เราไปอยู่ไกลๆเราจะทำอะไรก็ได้เขาทุกคนมองไม่เห็นช็อตช็อตใกล้เราจะ Oh man อ่านะครับเดี right ๋ยวเราจะมาโมนชิ้น okay. ต่อไปนะครับชิ้นต่อไปเป็นอะไรดีครับเป็นอะไรดีครับเป็นอะไรดีครับนี่นะครับได้ชิ้นต่อไปแล้วอะไรสมบูรีก่อนลิ้นจี่ครับมันเน่าแล้วลิ้นจี่มันเล่ามันเล่าอมเล่าโมกล่าไม่ได้ครับอะไรวะโมก็เล่าแล้วนี่อันนี้ได้อยู่ได้ได้อยู่โอเคมึนมาได้มึงคิดว่ามึงเกียดพอให้เลยก่อนยึด โ<ป>อ้ลิขิตแบบประมูลเงาะมันไม่น่าเกียดทำไมไม่น่าเกียดประมูลเงาะนะครับอันนี้เงาะมาจากแคนาดานะครับเราได้จากฟาร์มแคนาดาอันนี้เงาะพันุพิเศษครับออกดอกปีละหนึ่งเม็ดหนึ่งแบบเนี่ยคือต้นละอันต้นละหนึ่งต้นละผลต้นละเออต้นละผลแล้วก็กาจะได้หนึ่งผลเนี่ยต้องรอสิบปีนะครับใช่ข้างในพิเศษมากใช่อันนี้ข้างในมีทองอยู่จริงอันนี้จาก,จาก อะไรนะจากพอตตงใบและอันนี้นะครับเริ่มต้นนะครับที่ห้าสิบาทครับ <c oughs> ไม่ถูกจังวะต้นละบดไม่ใช่หรอเออ,อไม่เดี๋ยวรอบิดไงอ๋อบิดละโอ้ยอะไรสองล้านล้านเนี่ยเอ้ยสองพว<ม>งเกินครับไม่ได้ครับไม่นับไม่นับเปิดที่สองสองห้าสิบล้านท <c oughs> ี่ทุกคนอาจจะคิดว่าเราแบบประมูลกันเล่นๆนี่จริงจังน่ใช่ตอนนี้หมื่นล้านคุณอัมมี่ หนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านตอนนี้สองแสนไม่ทันแล้วครับสองแสนนี้ชาไปแล้วครับสองแสนห้าร้อยเอ๋อครับห้าร้อยไม่ทันแล้วครับตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้ววะเท่าไหร่นะสองร้อยหสิบล้านสองร้อยสองร้อยสิบล้านครับสองร้อยสิบล้านครั้งที่หนึ่งสองร้อยห้าสิบล้านครั้งที่สองสองร้อยห้าสิบล้านครั้งที่สามครับขายครับให้คุณให้คุณเอ้ยมีสามร้อยล้านนี่ว่า คุณ <Workers. S 2> ตอนนี้อยู่ที่สามร้อยล้านนะครับสามร้อยล้านครั้งที่หนึ่งห้าร้อยล้านครับตอนนี้ห้าร้อยล้านเฮ้ยสิบล้านล้านล้านครับตอนนี้อยู่ที่สิบล้านล้านนะครับเพราะครั้งที่หนึ่งครับครั้งที่สองครับตอนนี้มีใครให้มากกว่าเท่าไหร่วะเท่าไหร่ลืมกันหนึ่งนะสิบล้านล้านมีเลื่อนขายอยู่ครับ โอเคนะครับมีเงื่อนไขอยู่เราได้พูดชนะเงื่อนไขต้องโอนนะครับถ้าไม่โอนจริงอ่ะกองตำรวจไม่เราจะถูกบล็อกจากอินสตาแกรมเรานี่นะครับสิบล้านล้านล้านชนะไปนะครับโอนมาได้นะครับสิบล้านเดี๋ยวส่งอ m s มไหมเคอรี่ไหมส่งเคอรรี่หรืออะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยขับไปส่งก็ได้ครับ ไม่ทันแล้วนะครับบิดช้าไปนิดหนึ่งครับบิดช้าไปนิดหนึ่งนะทุกคนไม่ทันแล้วถต่บิดไวทำไงบิดไวก็อะไรวะเฮ้ยมึงต้องแบบบิดมอไซค์แล้วที่จะอ่ะนะอ๋อบิดไวเออแบบไอไอ้แบบที่ก้มหัวไงเร็วๆก็แบบโต้ลมไงโตลมมันจะช้าต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าอะไรวะที่แบบกุ้มนึกวแาเออมันทําให้มีลมไม่พัดไนั่นแหละเออเน่าพอดีไม่เน่าครับอันนี้คือผลไม้พิเศษผลไม้พิเศษกินแล้วจะแปลกมากเป็นนี้อันนี้คือเพื่อนของมันครับเป็นผลคือเพื่อนของมันอันนี้น่าจะได้เกลียดอันนี้มันมีชื่อผละเป็นผลโกคุโกคุอเราเราไม่มีคนโอนให้อ่ะเรากินเองเอาเล่าแล้ว ถูกตองครับถ้ามึงถุยมาแล้วตรงนี้นะไม่กูกินกินไปเลยถ้ามึงไม่กินนะยัไม่ทันโอเคครับทุกคนไปแล้วครับเดี๋ยวเซฟนี่กินแล้วก็เดี๋ยวไปละยังกินไม่เสร็จอยังยังกินไม่ครบยังยังไม่ผ่านครับไว้มาประมูลกันใหม่นะครับ นาฬิกาข้างหลังตายครับน่าจะตายนะครับ